โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ผมไอนะผมวันนี้อยู่ในเกม Iruna online นะผม ข้อมูลในวันนี้นะผมที่ผมจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะผมก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพวกดาวนะผม เนื่องจากมีคอมเมนต์นะผมขอมานะผมว่าอยากให้ทำข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องดาวในเกมหน่อยนะผมว่า แบบดาวไหนทับกันดาวไหนไม่ทับกันนะผม ผมว่าเรื่องดาวเนี่ยน่าจะเป็นข้อถกเถียงสำหรับหลายๆคนนะเมื่อก่อนผมก็เชื่อว่าพวกดาวเนี่ยไม่ค่อยทับกันหรอกครับผมเป็นแบบบางอันที่ทับกันนะ แต่ซึ่งที่ผมไปหาข้อมูลเบื้องลึกหรือแบบคนใน Discord นะผมก็ได้แบ่งปันข้อมูลมา ซึ่งก็มีอะไรที่น่าสนใจนะผมก็ได้ศึกษาข้อมูลใหม่มา ซึ่งดาวบางอันมันก็ทับกันจริงๆครับผมบางอันก็ไม่ทับกันนะผมเดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่าอันไหนไม่ทับกันบ้างนะผม แต่เนื่องจากที่ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องดาวเท่าไหร่เพราะใน ID หนึ่งหรือตัวละครหนึ่งไม่ค่อยได้ใช้ดาวกันเยอะอยู่แล้วนะผมเต็มที่ก็ใช้ดาวแบบ ค้าๆกันนะผมไม่ได้ใส่ดาวแบบดาวยี่ห้อเดียวอย่างเช่นแบบ Spell Burst เนี่ยผมใส่ทั้งตัวเงี้ยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะเพราะบางทีแบบ สายเวทอะเราก็อาจจะมีต้องสาย มีดาวอื่นมาผสมด้วยนะผมไม่ว่าสายเวทหรือสายกายภาพเหมือนกันนะผม นั้นผมไม่ค่อยซีเรียสว่าเรื่องดาวเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมก็จะอธิบายให้เข้าใจกันแล้วกันนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะผมก็ โอเคเดี๋ยวมาชมกันเลย เนื่องจากดาวนั้นผมมันสามารถติดได้ทุกส่วนของร่างกายของอาวุธเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะผมชุดนะผมแล้วก็เสริมแล้วก็เสริมด้านหลังนะผม แล้วก็จะมีเสริมหลังแล้วก็แหวนนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะผมส่วนที่สามารถใส่ได้เนาะ ส่วนความหายากก็แล้วแต่ดาวนะผมบางดาวก็หาง่ายบางดาวก็หายากนะครับ อีกนิดนึงนะผมสำหรับพวกกาชานะผมกาชาอาวุธนะผมอันนี้ไม่สามารถใส่ดาวไม่แสดงผลนะเผื่อใครแบบสงสัยว่ามันใส่ได้ไหมนะ มันไม่แสดงผลนะครับมันจะแสดงผลแค่5ช่องที่เราบอกไปตะกี้นะครับ อ่ะต่อมานะผมดาวไหนทับกันบ้างนะเดี๋ยวผมต้อง พับไปที่หน้าเว็บนะผมเพื่อจะให้ทุกคนนะเห็นว่าดาวไหนมันเป็นยังไงนะผมโอเคไหม ผมก็แค่บอกว่าดาวพวกนี้นะมัน ใส่ได้ตามมูลพวกนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะเพราะแกบอกไว้เผื่อผู้เล่นใหม่ที่แบบใหม่จริงๆอ่ะที่เขาไม่รู้นะครับผม โอเคเดี๋ยวตัดมาหน้าเว็บนะผมทุกคนจะได้รู้ว่าดาวไหนทับกันบ้างนะ โอเคครับผมนี่ก็คือหน้าเว็บของเรานะผม นี่คือหน้าเว็บที่ผมเคยแจกไปก่อนหน้านี้นะผมสักพักแล้วแต่ผมใช้เว็บนี้ประจำเนาะ Iruna Wiki นะผมจะเป็นข้อมูล ability หรือเป็นพวกดาวต่างๆที่เราสามารถ drop ได้ บอสตัวไหนนะผม drop จากบอสตัวไหนนะแล้วก็อาวุธชิ้นไหนก็ลองไปหาดูครับมันเยอะมากเลยนะ ดาวแรกนะผมเป็นดาว Attack นะผมซึ่งดาวนี้มันจะมี2 ออฟนะ เดี๋ยวผมจะแยกไว้ก่อนนะผมดาวที่มันมี2 ออฟในอันเดียวกับ มีออฟที่เป็นออฟอันเดียวเลยบวกอย่างเดียวเลยผม อย่างดาวนี้ผมดาว Attack ก็จะบวก ATK 9 หน่วยอย่างเงี้ยเนาะ23 หน่วยเลเวล5นะผม แล้วก็มีลด HP นะผม 5% นะอันนี้คือดาวที่มี2 ออฟนะผม ซึ่งมีทั้ง buff ดีแล้วก็ debuff ในตัวนะผมอันนี้ก็จะแยกไว้ก่อน ซึ่งดาวประเภทนี้จะไม่โดนลดเปอร์เซ็นต์หักไปนะผม จะไม่โดนหักเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ให้เข้าใจตามนี้ก่อนนะผมจะไม่โดนหักเปอร์เซ็นต์นะผมก็จะใช้ได้เต็มหน่วยนะ ส่วนต่อมานะผมเป็นดาว auto skill นะผมดาวนี้นะผมออฟเดียวนะเป็นดาวออฟเดียวเลยก็คือได้ auto เปอร์เซ็นต์ตามเลเวลนะผมซึ่งเลเวล5จะได้ที่ 5% นะผม ซึ่งเป็นออฟที่ดีมากนะ auto เนี่ย ดาวนี้นะผมทับกันนะผมถ้าเราใส่เลเวล5กับเลเวล5มันก็จะทับกันนะผมซึ่งทับกันมันจะไปลดผลยังไง สมมุติเราใส่เวล5 2ชิ้นใช่ไหมครับผม มันก็จะอีกชิ้นหนึ่งมันจะเหลือ 4% นะผมเข้าใจไหม ดังนั้นก็คือเวลาเราใส่ก็คือให้ใส่เลเวล5กับเลเวล4นะผมเพราะว่ามันทับกันเนาะ ไม่ว่าเราจะใส่เวล5เท่าเลเวล5 2ชิ้นหรือเวล5หรือเวล4ออฟก็ยังจะคงเหมือนเดิมครับผมก็จะได้ 5% กับอีก 4% นะผม ประมาณนี้นะครับอันนี้เข้าใจกันเนาะ โอเคต่อมาเป็นอีกดาวนึงครับผมดาวนี้ก็เป็นข้อยกเว้นนะผม นี่ครับผมครับนี่ครับผม ดาว Quick Use นะผมหรือว่าดาวการใช้ความเร็วสูงนะผมแล้วก็ ดาวเย็นตัวอย่างรวดเร็วนะผม Quick Cool นะอันนี้นะ ไอสองดาวเนี้ยผมเป็นข้อยกเว้นก็คือเราจะไม่โดนลดหย่อนอะไรเพราะว่าด้วยความที่มันมี2ออฟในตัวเนาะATK ก็จะลบ เต็ม ATK จะลบ 3% นะผมตามเลเวลเนาะเลเวล3ก็จะลบ 3% เนาะ ที่เลเวล5ก็จะลบ ATK 5% นะผม เอ้ยที่เลเวล1สิเวล1มันจะลด ATK เยอะนะผม ดังนั้นดาวเนี้ยจะใช้เวล1ก็ได้หรือเวล5ก็ได้นะผมมันจะลด skill delay ไป 0.6 นะผมดังนั้นถึงเราใส่เวล1ทั้งตัวนะผมเราก็จะได้ผล ครบเหมือนกันนะผมมันจะได้ผล delay เท่าเดิมเลยนะผมเพราะว่า อันนี้5อันใช่ไหมมันก็จะได้3จะได้3นะครับผม ลด delay ไป3วินะครับผมก็จะไม่โดนหักเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้เนาะซึ่งดาวนี้จะไม่ทับกันนะผมเหมือนกันครับผมดาว การใช้ความเร็วสูงก็เช่นกันนะผมดาวนักแม่นเนาะอันนี้ที่ยอดฮิตกันเลยดาวการใช้ความเร็วสูง ก็จะใช้ delay ลด delay ได้เต็มหน่วยนะผมไม่โดนลดหักเปอร์เซ็นต์อะไรนะผมเพราะว่ามันไม่ทับกันนั่นเองเนาะอันนี้ก็ เปรียบเทียบกันไม่ได้นะผมเพราะว่ามันเป็นดาวที่แบบมีข้อเสียอยู่แล้วเนาะก็เลยแบบไม่ได้อะไร ก็ประมาณนี้อันนี้น่าจะรู้เนาะ ทีนี้ผมจะตัดมาหน้าเว็บที่เขาให้ข้อมูลไว้นะผมแล้วทุกคนจะได้เข้าใจแบบกระจ่างแจ้ง <coughs> ไปหน้านี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าหน้าเมื่อกี้มันเป็นก่อนนะนี่ผม นี่นะผมไม่มีการใช้กับทุกคลาสนะผมก็เอาง่ายๆก็คือไม่ใช่ทุกคลาสนะผมที่ต้องใช้ดาวที่มันต้องซ้ำๆกันนะผมเป็นบางคลาสจริงๆบางอาชีพจริงๆที่จำเป็นต้องใช้ดาว ซ้ำๆกันนะผมโดยอย่างเช่นเป็นของ แปรธาตุของเป็น Enchanter นะผม Enchanter ก็จะใช้พวก Spell Burst นะผมเห็นไหม Spell Burst กับ auto นะผมเพราะว่าอาชีพนี้มันจะใช้ spell burst ผสมด้วยเพราะว่ามันเป็นเวทเนาะแล้วก็ auto เพื่อทำให้ auto skill ติดบ่อยๆนะผมดังนั้นมันจะใช้2ดาวนะ แล้วก็ของมันก็คือไม่มีอะไรมากนะผมก็จะใช้ดาวเป็น spell burst นะผมเวล4กับเวล5อย่างที่ผมบอกไปนะผม เพราะเปอร์เซ็นต์มันก็จะได้แค่5บวก4ก็จะ 9% นะผมประมาณนี้เนาะ แล้วก็ดาว auto นะผมดาว auto ก็ใช้5 4 3นะผม บางคนอาจจะสงสัยอ้าวมันทับกันอย่างนี้ถ้าเราใช้เวลไล่กันมันจะเป็นยังไงก็คือผลมันจะลดหย่อนตามนี้ครับผมนี่นะ มาดูตรงนี้นะครับ พวกดาว auto ต่างๆพวกนี้นะผมเวลาถ้าเราใช้ ดาว auto พวกนี้เวลาเราใช้ปุ๊บอะ อย่างที่ผมบอกไปมันลดใช่ไหมดังนั้นเวลาใช้เวล5เวล4แล้วเนี่ย สมมุติเราใช้เวล4อันหนึ่งใช่ไหมมันก็จะทับกับอันแรกเห็นปะ มันจะทับกับอันนี้ปุ๊บ ทับกันที่เปอร์เซ็นต์มันก็ลดอยู่ดีลด 1% นะผม เราก็หาดาวอีกอันหนึ่งมาทดแทนก็คือเป็นดาวเวล3นะผมเห็นไหม ก็ใช้เป็นดาวเวล3แค่นั้นเอง เราถามว่าถ้าเราอยากยัดดาวทั้งตัวใช่ปะเวล5เวล4เวล2เวล1ไล่ตามนี้ไปเลยครับผมมันจะไม่ทับกันนะ พอ get ไหม5 4 3เนี่ยผมก็คือจะใช้ได้เต็มหน่วยไม่ลดเปอร์เซ็นต์นะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับดาวบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าใช้ดาวเวล5 2อันมันก็จะลดเป็น อะไรนะ 4% ใช่ไหม แล้วมาทบกับอันนี้อีกนะครับผมมันก็จะกลายเป็นเวล4ก็ลดไปอีกลดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะผมซึ่งมันไม่คุ้มกันนะดังนั้นก็จะใช้เวล5 4 3 2 1นะผมใช้ประมาณนี้นะอีกดาวอื่นนะจะไปหาดาวอื่นมาทดแทนก็ได้บางทีบางอาชีพหนึ่งอะ อย่างขมังอะผมยกอย่างขมังขมังก็ใช้ spell burst ไม่เยอะเพราะว่ามันมี spell burst ในตัวอยู่แล้วเป็น passive เนาะ เราก็หาดาวอื่นมาทดแทนจะเป็นดาวอะไรก็ได้ที่เพิ่ม damage ครับผม ดาวมีให้เลือกเยอะแยะนะผมแบบเนี่ย เต็มไปหมดเลยดาวอะไรเราขาดอะไรก็หามาทดแทนเท่านั้นเองนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ดาวเดียวทั้งตัวนะผมเพราะมันค่อนข้างจะเปลืองเอาเรื่องอยู่ ส่วนดาวที่มีผลมากๆก็จะเป็นพวก rate cut ลดระยะนะผม มีดาว auto ดาว spell burst ดาวพวกแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์สูงผมพวกนี้มันจะโดนหักเปอร์เซ็นต์เพราะว่าใส่เต็มมันก็โกงเข้าใจอยู่นะแต่ถ้าแบบในกรณีคนที่แบบ ดาวมันก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะทุกคนต้องเอาดาวเวล1มารวมเวล2เอาเวล2ไปรวมเป็นเวล3เวล3รวมเป็นเวล4เอาเวล4รวมเป็นเวล5ดาวมันหายากนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำดาวเวล5ได้ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมบอกว่าน่าทุกคนน่าจะเข้าใจดีว่าดาวมันทับกันยังไง เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าอ่านพวกนี้ไปอาจจะงงกันได้นะผม เดี๋ยวผมไปไล่ดาวให้ดูดีกว่า มานะไปปัจจุบันนะผม <coughs> ดาว auto นะผมอันนี้เรารู้แล้วนะว่ามันทับกันนะอันนี้ทับกันนะผม เห็นไหมทับ ดาวที่เราจะใช้ยอดฮิตจริงๆนะผมจะเอาดาวที่ยอดฮิตจริงๆนะส่วนดาวพวกนี้เป็นดาวที่แบบมี2 op ในตัวพวกนี้ก็ลดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าลดหรือเปล่านะมันบางอันมันไม่ควรจะลดบางอันเขาก็ลดนะ มันเป็นบางอันที่เขาล็อกไว้เพราะว่าถ้ามันใส่มันจะโกงนะไอ้ดาวที่แบบเป็นดาว basic อ่ะมันไม่ใช่ดาวแบบ เปอร์เซ็นต์สูงๆอ่ะไม่ใช่แบบบวก op ดีๆอ่ะมันก็จะไม่ค่อยโดนมาทับหรอกครับผมเพราะว่ามันจะไม่โกงเนาะ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึง rate cut อยู่ไหนวะ อย่างดาวพวกนี้ก็ไม่ทับกันนะที่ผมบอกไปนะ item delay กับ skill delay เนาะ นี่ skill พวกเนี้ยไอ อันเนี้ยก็ทับนะผมเนี่ย เห็นไหมเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยอันนี้ทับนะ skill โพกวอล์กใช่ไหมเพิ่มค่า haste นะผมอันนี้ใส่55ก็จะทับนะผมลดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ ส่วนถ้าถามว่าลดเปอร์เซ็นต์แบบไหนก็คือเอาง่ายให้คิดแบบนี้เลยผมถ้าเราใส่เวล5กับเวล5มันจะลดมาอันนึงเหลือเวล4นะผมก็ 12% เนาะ15เหลือ12ประมาณนี้มันจะลดเปอร์เซ็นต์ตามนี้นะผมมันจะลดตามเปอร์เซ็นต์ตามเลเวลของดาวนะใส่เวล5กับเวล5อันนึงจะกลายเป็นเวล4แค่นั้นเอง แต่ที่เราเห็นก็คือมันจะเป็นเวล5แหละแต่ความสามารถมันจะลดมาเหลือเลเวล4เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ลดค่า haste เพิ่มมา haste เหมือนกันนะผม นี่ก็เหมือนกันนะผม healing นี่ก็เหมือนกันนะ 5% เนี่ยโดนลด 1% เนาะ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมดาวพวกนี้คือจะโดนลดหมดเลยเพราะมันทับกันเนาะ เพราะว่าความสามารถมันคล้ายๆกับ auto เพราะว่ามันเป็นดาวชุดแบบชุดเดียวกัน rate เดียวกันเนาะผม อันนี้ Critical Rate น่าจะเหมือนกันครับผม Critical Rate ก็น่าจะลดโดน5เหมือนกันนะอันนี้ เข้าใจได้อยู่ แต่มันไม่ใช่ดาวขี้โกงนะคืออย่างที่ผมบอกไปดาวมันไม่ได้ดาวแบบนิยมหรือคนชอบใช้กันนี่ครับผมดาวที่คนชอบใช้กันคือ rate cut ก็คือลดอัตราส่วนมันลดเยอะมากนะลด 20% นะผมอันนี้นะ ก็ดังนั้นก็เนี่ยนะผมถ้าเราใช้เวล5ก็จะเป็นเลเวล4เนาะเข้าใจไหม ก็คือมันจะไม่มีทางบวกแบบเต็ม5 100%นะผมลดอัตราส่วน 100% มันจะโกงไปเนาะอันนี้เข้าใจได้อยู่ แต่อย่างที่ผมบอกไม่มีใครมาใช้เต็มส่วนหรอก ดาวพวกนี้เหมือนกันแล้วผมนี่คือ กันไฟไอ resistance นะผมกันไฟ กัน damage ไฟ 10% อะไรพวกนี้ก็โดนลดหมดนะผมเนี่ยนะ ให้เราเข้าใจเลย op เดียวที่มันดูแบบบวกอย่างเดียวอ่ะ อันนั้นคือเป็นดาวที่ทับกันแน่ๆนะผมเราก็ต้องหาเวล3เวล4เวล5นะผมตามลำดับเอาเนาะ ดาว melee อันนี้นะผม อันนี้ก็ทับเหมือนกันนะผม ดาวเจาะ ไอความแรงอาวุธเปอร์เซ็นต์นะผม อันนี้นะ เพซิเคิลนะผม melee physical นะผม ทับนะผม ทับ พวกนี้ไอ fix melee อันนี้ก็ทับเหมือนกันนะผม ดาว off เดียว คือเอาง่ายๆคือบางงานมันทับแบบทับเยอะอะอย่าง Spell Burst เนี่ยนะผมเนี่ยนะ มันมี2 off ในตัวก็จริงนะเว้ย แต่มันทับนะเพราะว่ามันโกงไง Spell Burst มันโกงมันเลยจำเป็นต้องทับนะผม ก็คือ Spell Burst เนี่ยเราใส่เวล5 2อันก็จะเป็น 10%ใช่ไหมความเป็นจริงอะแต่ในเกมอะเขาตั้งไว้ให้แบบว่ามันแสดงผลแค่ 9%เพราะว่าเวล5มันจะตกมาเหลือเลเวล4 1อันนะผมตามนี้เนาะ ผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะครับผมเรื่องนี้นะ นี้ rate cut เพื่อลดระยะไอ้โจมตีนะผม เอ้ยไม่ใช่ลดไอ้ damage แบบ rate cut อะเนาะ มันจะมีอัตราส่วนกับขอบเขตนะถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็น ขอบเขตนะผม อันนี้ก็ทับเหมือนกันเหมือนกับ rate cut เลย reflect อันนี้ก็ทับครับผม เยอะทับเยอะนะผม แต่ผมอย่างที่ผมบอกไปไม่มีใครมาใส่กันซ้ำๆมันหรอก เอาเป็นประมาณนี้นะผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจดีนะว่าใส่ยังไงเนาะ โอเค แล้วถ้าเข้าไปในเกม โอเคครับผมก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกไปมันทับกันเนาะ ซึ่งในกรณีถ้าเราอยากใส่ดาวที่มันเยอะๆสมมุติดาวแล้วใช่ไหม ให้เราใส่ตามนี้นะผมสมมุติเราต้องการแค่ดาว Spell Burst หรือดาว auto เป็น auto เนาะ เดี๋ยว auto นะผมสมมุติเราจะใส่ดาว auto เราจะใส่ยังไงนะ auto ก็จะใช้เป็นนี้ เวล5เวล4เวล3เวล2เวล1นะผม นี่จะใส่ได้ประมาณนี้ครับผม นี่นะ จะใส่ได้ประมาณนี้เลย5 4 3 2 1นะผม ตามเลเวลเราใส่ตามนี้เลย ถ้าเราใส่ auto ทั้งตัวนะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้ มันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็บวกตามเลเวลเลยนะครับทุกคน นี่นะ5ใช่ไหม5บวก5บวก1ไอ้5บวกไอ้เนี่ย5บวก4 9ใช่ไหม9บวก3 12 12 14 15นะผม จะได้ 15% นะ เอ้ย ตัวเปอร์เซ็นต์อยู่ไหนวะ นะครับผม นี่นะ จะได้ 15% เด้อ โอเค นี่นะครับผม auto ที่เราจะได้คือ 15% นะ ประมาณนี้ get ใช่ไหมว่าของมันเป็นยังไง นี่คือดาว auto นะผม ดาว auto กับดาว Spell Burst เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะผม เราจะใส่ได้ประมาณนี้ นี่คือเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้จากการใช้ดาวนะผม นี่แค่ดาวก็ 15% ถือว่าเยอะแล้วนะ ที่เหลือเราก็ไปหาของใส่เอานะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนพวก rate cut ใช่ไหม rate cut rate cut rate cut เลดครับ ลดอัตราส่วนใช่ไหม เราก็ใช้เหมือนกันครับผม 5 4 3 2 1เนี่ยผมเราก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะผมดาวที่ผมบอกเลยนิยมมาใช้กันนะ ก็จะใช้ประมาณนี้ผมส่วนเปอร์เซ็นต์ก็ไปหาบวกเอานะผม ต่อมานะผมดาวเย็นโต ดาวพวกดาวนักแม่นในพวกนี้นะผมก็จะเป็นการใช้ ความเร็วสูง บ้างนี่นะผม ใช้เลเวล1ได้หมดเลยนะครับผม ผลก็คือ3วิ นะ3วิ ไม่ว่าเราจะใช้เป็นเวล5ทั้งตัว ก็3วิ นะครับผม ไม่ว่าเราจะใช้เวลไหนก็แล้วแต่ผลก็คือ3วินะ เพราะว่าดาวเนี้ยมันไม่ได้เพิ่มเป็นแบบยังไงฮะเป็นขั้นเป็นขั้นเนาะ มันจะไม่เพิ่มเป็นงั้นนะคือมันจะเพิ่มเท่ากันนะ ส่วนไอเรื่องการ เลเวลเนี่ยไอเลเวลที่แบบ1 ถึง 5เนี่ย คือมันจะเพิ่มส่วนไอ้นี่ครับผม นี่นะเห็นไหมทุกคน item delay ไอ item recovery นะผมใช้ได้น้อยลงนะผมก็คือมันจะไม่หักเปอร์เซ็นต์ว่าเวลาแบบเราใช้ยาแล้วมันจะได้ยาน้อยนะผมเปอร์เซ็นต์ของยามันน้อยเช่นได้1,000เนี่ยเราใช้ยาเหลือประมาณ850นะผม ก็จะโดนหักเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนาะ ถ้าเราทำเวล5นะผมมันก็จะหักน้อยดังนั้นมันจะได้เต็มหน่วยมากขึ้นอย่างเช่นแบบจาก850อาจจะเป็น950นะผมมันจะกดยาได้เยอะขึ้นเท่าเดิมที่เราเคยกดนะผม จะลดไปแค่ 5% นั่นเอง พอเข้าใจนะครับผมดาวพวกนี้เนาะ อย่างที่ผมบอกไปดาวที่ผมนิยมเนี่ยคือจะมาให้ทุกคนเข้าใจเนาะ ก็จะเป็นพวกดาวพวกนี้นะผมที่เราใช้กันประจำนี่ไอ้นี้ก็คือมีผลต่อการใช้ด้วยนะผม ดาวการใช้ กับดาวเย็นตัวเนาะ เย็นตัวเนี่ยผมสองดาวนี้เหมือนกันนะผมไม่ว่าจะทำไงก็เหมือนกันนะ ออฟเดียวกันนะผมโอเคก็เอาไว้ตามนี้เนาะทุกคนน่าจะเข้าใจนะผม เข้าใจไหมน่าจะเข้าใจแล้วผมคลิปประมาณ18นาทีถ้าทุกคนไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ แต่ผมว่าผมอธิบายไปหมดแล้วนะยังไม่ได้กินข้าวตอนนี้ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์นะผมฝากคนละ1ไลค์นะผมเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะผมอธิบายเท่าที่ผมเข้าใจแล้วผมก็ได้ข้อมูลนี้มาจากคนใน Discord อีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าผมแบบรู้เองอะไรเองนะผมก็ได้มาอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนแรกผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องดาวเท่าไหร่ผมก็ใช้แค่แบบ ใช้ไปกลางๆแล้วก็เสร็จๆแค่นั้นเองครับผมโอเคไหม มีประมาณนี้นะผมทุกคนสนใจอะไรยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยนะผมผมเข้าใจแล้วหรือแบบผมหาดาวนี้มาใช้แล้วทุกคนจะได้ไม่ต้องไปหาดาวเกอร์นะ บางดาวมันก็ไม่ใช่ว่าทำง่ายนะผมอย่างดาว auto เนี่ยเราไม่ฟาร์มโอ้โหบอสกว่าจะตกแล้วในบอสตัวหนึ่งมันมีดาว3ดาวต้องไปสุ่มอีกนะผมแล้วก็จะได้มา1เลเวล2เลเวลเอามารวมกันเป็นขั้นขั้นขั้นจะได้เวล5นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะผม ดังนั้นการที่เขาทำอัตราส่วนแบบนี้ผมว่าคุ้มแล้วล่ะเหมาะแล้วล่ะเพราะว่า มันฟาร์มดาวยากนะครับผมเขาเลยทำอาการทับขึ้นมาถามว่าถ้าทำเวล5ทั้งตัวมันโกงไหมถ้าแบบอย่างนั้นนะมันก็โกงไปเนาะเปอร์เซ็นต์มันก็สูงด้วยและอีกอย่างหนึ่งดาวมันก็ไม่ได้ทำง่ายและราคามันค่อนข้างสูงอยู่นะครับผม เรื่องดาวเนาะก็ฝากไว้เท่านี้นะผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดก็ สงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามดูนะผมแต่ผมว่าผมน่าจะพูดในคลิปนี้หมดไปแล้วนะสำหรับใครงงกับเนื้อหาที่ผมเรียบเรียงมาก็ต้องขออภัยด้วยนะผมไม่ได้เรียบเรียงนะผมพูดสด โอเค <laughs> ต้องขออภัยด้วยสำหรับการพูดที่แบบไม่ได้ต่อเนื่องหรือแบบลื่นหูเท่าไหร่นะผมต้องขออภัยจริงๆแต่ก็ทำคลิปมาให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับผมมันอาจจะละเอียด แล้วก็งงบ้างนะผมแต่ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วผมพยายามสื่อออกมาในทางที่เข้าใจเรื่องดาวมากที่สุดแล้วนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมมีประมาณนี้เนาะข้อมูลเรื่องดาว ทุกคน เห็นว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมที่ผมบอกไปพูดคอมเมนต์บอกอะไร โอเคไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอหน้าน่าจะเป็นอะไรก็ ลองคอมเมนต์กันมาดูครับผมท่านผู้ชมเนาะโอเคคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะผมใครเข้ามาใหม่ฝากคนละ ติดตามด้วยนะผมคนละติดตามคืออะไรวะคนละ subscribe ประมาณนั้นนะครับผม โอเคเจอกันครับ